จังหวัดศรีสะเกษได้จัดโครงการเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ สองร้อยหกสิบ ตำบล โดยได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และกับปปสภาคสามซึ่งได้บูรณาการร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเสริมสร้างบทบาทเชิงรุกของหมู่บ้านและชุมชน ให้มีส่วนร่วมกับภาครัฐในการเฝ้าระวังและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมกับรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการป้องกันและแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนของเจ้าของ สู่การขับเคลื่อนให้หมู่บ้านชุมชน เป็นหมู่บ้านปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และห่างไกลยาเสพติดแบบยั่งยืน นายอุทิศพันขาว ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า <coughs> ขออภัยครับ การเฝ้าระวังป้องกันและการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทั้ง สองร้อยหกสิบ ตำบลนั้น มีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะฝ่ายปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชลบจึงได้ประสานความร่วมมือกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสาม จัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขึ้น พร้อมกับฝึกปฏิบัติการวางแผนในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และการเดินเวียนยามในหมู่บ้านชุมชนของเจ้าของ โดยได้จัดให้ปลัดอำเภอและแกนนำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จากตำบลในพื้นที่นำร่อง ยี่สิบสอง อำเภอจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน เข้าร่วมยกระดับขับเคลื่อน ให้หมู่บ้านชุมชนเป็นหมู่บ้านปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ที่สำคัญต้องห่างไกลยาเสพติดแบบยั่งยืนอีกด้วย